สายทำกินเวลาทำกินของท่านกับรถยนต์มาถึงแล้วค่ะ วันนี้จีน่าจัดใหญ่ให้เยอะกับรถคอกซิ่ง สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่าซื้อไปจบครบออกไปได้ใช้งานทันทีค่ะ แบบนี้เลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ มีหลายๆ รุ่นหลายๆลำเลยนะคะ คอกสูง สอง เมตรพร้อมกับติดตั้งเสริมแหนบคอกเพลาลอยทุกอย่างมาให้ความครบจบแล้วนะคะ มีสต็อกให้หลายลำด้วย รีบมาหาจีน่าเลยค่ะ แบบนี้เป็นของท่านได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นคอกซิ่งหรือตู้ทึบก็มีค่ะ ในงานแบบไหนได้เลยนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็เอาอยู่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าทำอาชีพอะไรโลจิสติกเดลิเวอรี่ส่งของหรือต่างๆนะคะ มาหาจีน่าได้เลยค่ะ ส่งครบจบได้ถึงที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหาค่ะ ที่นี่ถูกใจได้เลยที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศค่ะ แล้วงบดีมากๆ รถปีใหม่และสวยมากๆค่ะ ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นลำนี้ มาดูกันค่ะ งบอยู่ที่ สามแสน นิดๆ งวดต่อเดือน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาแล้วแต่เลือกเลยอย่างเนี้ย สิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ หรือจะตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันได้เป็นตู้ทึบเลยนะ ปี สิบห้า นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน อย่างเงี้ยค่ะ งบจบที่เท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน ถูกใจก็มาจัดจิ้มได้เลยนะคะย้ำอีกทีว่าส่งฟรีทั่วไทย ตรวจเช็คมากกว่า สองร้อยยี่สิบ จุดก่อนปล่อยและพร้อมไปทำกินพร้อมๆกันค่ะ เราจะรวยค่ะทุกคนไป